สวัสดีครับเพจพัทยออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Toyota Innova 2.0 G LPG ปี 2011 ครับ รถสวยสภาพดีมากครับ 2 ระบบน้ำมันและแก๊ส LPG ใช้งานดีขับดีนั่งสบายทุกที่นั่ง หารถ7ที่นั่งสวยๆ คุ้มๆ สักคัน คันนี้โดนใจแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มันสวยน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ต่อมามาดูที่ห้องเครื่องกันครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ 2.0 ลิตร 136 แรงม้า เครื่องดีเกียร์แน่นเจ้าของเก่าดูแลดีมากครับ ระบบแก๊ส LPG ของ Energy Reform ครับ ยังใช้งานได้ดี เพิ่งไปตรวจแก๊สมาพร้อมใช้งานต่อยาวๆครับผม ถัดมาเปิดฝาท้ายให้ชมกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับ ขนของได้จุใจ ไม่พอสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้ครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ชมกันนะครับ ว่าพับเบาะแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับ หลังจากพับเบาะนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เลย กว้างขวางขนของได้จุใจกว่าเดิมครับ ขนของพากันไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวครับ ต่อไปมาดูภายในกันครับ ภายในสีเบจครับ เบาะหนังสีเบจ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะที่นั่งแถว2เช่นกันครับ กว้างขวางนั่งสบายสไตล์ผู้บริหารเลยครับ จะไปเที่ยวใกล้ไกลนั่งสบายทุกที่นั่งครับ ต่อไปเบาะที่นั่งแถว3ครับ เด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีครับ ไปได้ทั้งครอบครัว ถัดมา detail ภายในครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานครับ ปุ่มล็อกประตูระบบไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับมือนะครับ พับแบบ manual ตรงกลางที่ผมชี้จะเป็นตัวบอกสถานะของระบบแก๊สนะครับ ถัดมาพวงมาลัย 4 ก้านครับ หรูหราเต็มระบบ มีแอร์แบ็กด้วย ถัดมาหน้าจอเรือนไมล์ครับ เลขไมล์ 224,000 กิโลเมตร ถัดมาตรงกลางจอวิทยุครับผม มีทั้ง FM CD USB AUX มีครบครับ ด้านล่างระบบแอร์ครับ แอร์ออโต้ครับ กดทีหนาวทั้งคัน ข้างล่างเป็นระบบเกียร์แบบขั้นบันไดครับ หรูหราตามสไตล์โตโยต้าเลย ส่วนพี่ท่านใดเกรงว่ารถคันนี้จะร้อนหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เย็นสบายทุกที่นั่ง มีแอร์เพดาน 4 จุดครับ เปิดตรงนี้นะครับ และแอร์ก็จะออกทั้ง 4 จุดครับ เย็นสบายแน่นอน สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์ 7 ที่นั่งนะครับ รถครอบครัวสวยๆ หรือว่า Innova สวยๆ สักคันสุดๆ สักคันนะครับ คันนี้ได้ไปรับรองไม่มีผิดหวัง สุดคุ้มสุดประหยัดครับ คุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์แน่นอน ส่วนราคาค่าตัวสุดคุ้มครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาเพียง 289,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับผม ถูกใจรีบจองรับรองไม่มีผิดหวัง สวัสดีครับ